สวัสดีค่ะ วันนี้ Kru Ni มีสื่อใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ ตัวนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮิตในวงการสื่อมากๆเลยนะคะ คือ วงล้อสูตรคูณนั่นเองนะคะ หมุนได้ทุกอย่างเลยจ้า เห็นไหมคะ มีลูกเล่นมาก อย่างอันนี้เป็นสูตรคูณเนาะ แม่ 5 ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งแม่ไว้ข้างบนเนาะ แล้วเราก็หมุนช่องนี้ไป5คูณ3อย่างเงี้ยสมมติ5คูณ3ได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เด็กๆหมุนช่องนี้เพื่อหาผลคูณเนี้ยค่ะ ได้เท่ากับ15อย่างเงี้ย มันก็จะมีลูกเล่นมีเสน่ห์มากเลยนะคะ มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบผลงานคุณครูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าค่ะ
วิธีการทำวงล้อสูตรคูณนะคะ
เพื่อนๆออกแบบในไฟล์ Word หรือว่า PowerPoint ก็ได้นะคะ เป็นรูปวงกลมอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นอันนี้คุณครูนี้ไปเคลือบร้อนมาแล้วนะคะ เพื่อนๆตัดเป็นวงกลมวงที่1ค่ะ วงกลมวงที่2นะคะ เราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะ เพื่อที่เราจะใส่ตรงนี้นะคะ วงที่3ค่ะ ขนาดเท่ากับวงที่2เลยนะคะ เอาไว้ปิดตรงนี้อย่างนี้นะคะ
แล้วเราก็มาร์กจุดตรงกลางค่ะ
ใช้ วงเวียนตรงนี้ก็ได้นะคะ เจาะนะ เจาะรูเข้าไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ชิ้นที่1นะคะ เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะชิ้นที่2ที่เราใส่ผลคูณไว้อะค่ะ
วงกลมชิ้น
ก็จะมาร์กตรงกลางไว้เช่นกันนะคะ ใช้วงเวียนนะคะ ใช้วงเวียนเจาะเลยค่ะ ก็คือที่ด้านหน้าของเราเนาะ เพื่อนๆตัดขอบตรงนี้เพื่อให้เขาโชว์นะคะ ตัวเลขนั่นเองนะคะ ด้านหลัง มาร์กจุดตรงกลางไว้ใช่ไหมคะ เจาะรูเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราซ้อนวงกลมไว้แล้วใช่ไหมคะ เราใช้ตัวนี้ค่ะ เรียกว่าตัวที่เจาะใส่แฟ้มเนาะ หรือว่าใช้หมุดก็ได้นะคะ พอดีหาได้ตัวอย่างนี้ก็ใช้ไปก่อนเนาะ เจาะเข้าไปเลยชั้นที่1นะคะ ตัวหมุด เจาะเข้าไปชั้นที่2ค่ะ วงที่3นะคะ ใช้หมุดเจาะลงไปตามรูที่เราเจาะไว้เลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่เราจะเอาไว้บนหัวของวงกลมของเราเนาะ มาร์กไว้แล้วเจาะเลยค่ะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ อย่างนี้นะ เสียบไปดีเลย เอาหมุดเสียบเข้าไปนะคะ เป็นประมาณนี้ อย่าเพิ่งพับหมุดเนาะ กะดูชิ้นงานของเราให้พอดีกันก่อนนะคะเลยค่ะ
พลิกด้านหลัง
แล้วก็พับหมุดลงไปเลยอย่างนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ วิธีเก็บหมุดก็แค่นี้เอง หลังจากนั้นหงายงานขึ้นมานะ ทดลองหมุนหน้าปกแรก ผลคูณนะคะ ตัวม้าหมุนได้ ตัววงล้อหมุนได้นะคะ5 1 5 1 5คูณ1ได้เท่าไหร่จ๊ะ5 อย่างนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นลองให้เด็กๆเล่นเนาะ สมมติ5คูณ2ได้เท่าไหร่นะเด็กก็จะหมุนไปที่10อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกเล่นน่ารักดีค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผลงานคุณครูด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า